สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW วันนี้จะชั่นถึง 2 เพลงจ้าเป็น 2 เพลงและ2วงบอยกรุ๊ปที่บอกว่าทั้ง2วงนี้เป็น 2 วงที่มีการตามเพลงอย่างสม่ำเสมอมากเพราะว่าเป็นอีก2วงที่มี member ต่างๆ ที่แบบโดนใจฉันด้วย และน้องๆได้ปล่อยเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง 2 วง ถ้าใครได้เห็นภาพปกคลิปก็ได้รู้ว่าคือวงอะไรบ้าง ด้วยความที่มีถึง 2 วง เราก็จะมีการปักหมุดด้านล่างว่านาทีไหนเรา reaction วงอะไร เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาต่อกับวงแรกที่ reaction กันเถอะ ก็คือวง The Boyz จ้า The Boyz comeback ครั้งนี้มาการอุ่นเครื่องก่อนกับเพลง Timeless เป็นเพลงแบบว่าออเดิร์ฟก่อนเพราะอาทิตย์หน้าหนุ่มๆจะ comeback กับเพลงโปรโมทครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก็เรามาฟังเพลง Timeless ที่เพิ่งปล่อยออกมา แต่คิดว่าดูจาก teaser เนี่ย teaser ดูเหมือนแบบว่าเหมือนหนังอะไรบางอย่างที่มีความซ่อนลับซ่อนเร้นมาก เพราะว่า teaser ปล่อยมา 3 ตัวใช่ไหม เป็น trailer teaser บอกว่าทั้ง 3 ตัวนั้นจะมีคอนเซปต์บางอย่างที่กับแบบเหมือนเส้นๆอะไรอย่างที่มาพันๆมาดึงๆเลยอย่างเงี้ย ซึ่งคิดว่าอันนั้นน่ะน่าจะเป็นแบบว่าเชื่อมโยงกับเพลงโปรโมทหลักหรือเปล่า แต่ด้วยความที่ปล่อยมาอย่างเงี้ย ก็มีความแบบเอ๊ะอยากรู้อยากรู้มากๆ เพราะฉะนั้นก็รอฟังเพลง Timeless ของหนุ่ม The Boyz ดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลย เปิดฉากมากับ จังหวะมัน แอบคุณนะ โอ้ น้องนิวจ้า น้องคิว อ๋อแนว summer เลย summer เลย เพียนจางน่ารัก พี่ซังก็ดีอ่ะ ใจขอบก็คือดี จียอนก็ดีเมื่อกี้ ไม่ใช่ไม่น่ารัก จังหวะมันมีความแบบ summer มากเบาๆผ่อนคลาย คือเพลงนี้มันเพลงแบบเขาเรียกว่าออเดอร์จริงๆ เหมือนเรื่องมันจริงๆ โอ้ยหล่อมาก น้องฮุน โอ้ยฮายอนก็น่ารัก คือรู้สึกว่า MV เพลงนี้ก็คือถ่ายมาแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้มีอะไรที่ซีจง CG ก็คือออกแนวแบบ summer camp summer แบบว่าไปเที่ยวกันเลย แต่ชอบจังหวะทำนองมันแบบผ่อนคลายมากอ่ะ คุยเธอรอบนี้คือแบบน้องนิวคือหวานมากแล้วสีผมคือหวานมาก พี่ซังยอนก็คือแบบหล่อเท่มากเมื่อกี้ น้ำจางแบบน่ารัก สมุก็ดี คือเพลงนี้มันแบบ มันไม่ได้มีเพลงอะไรที่แบบว่าเต้นท่าเต้นอะไรเยอะคือเราดูรู้สึกว่ามันดูอ่ะ ท่อนเมื่อกี้มันแบบ แอบตุ้มเบาๆนะ Timeless คือ เหมือนดูวันพักผ่อนของหนูๆว่าทำอะไรกันบ้าง แหละ น่ารัก โอ้ยท่อนนี้ดีท่อนหลังดี ทุกคนจะเพลง Timeless ของ The Boyz ตอนแรกนึกว่าอะไรปะนึกว่าตอนจบ MV จะมีแบบ เหมือนเขาเรียกว่าน่าจะมีแบบ อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบว่าเป็นเหมือน transition ต่อกับอีกเพลงหน้าที่เป็นเพลงโปรโมทปรากฏไม่มีก็คือเพลงนี้ก็จะเกี่ยวกับ part นี้โดยตรงก็คือ Timeless อย่างเดียวไม่ได้แบบว่ามีการ spoil ของเพลงถัดไปเลยจะบอกว่า Timeless เหมือนเป็นเพลงที่ให้หนุ่มๆได้พักผ่อนไหมพอดูจาก MV ต่างๆมันเหมือนแบบว่าวันพักผ่อนของหนุ่ม The Boyz กับ Summer ซัมไซที่มีการแบบว่าสวนสาธารณะเรือยอชต์แคมปิ้งปาร์ตี้บาร์บีคิวตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนแบบพักผ่อนจริงๆแล้วก็หนุ่มๆอาจจะได้มีการพักผ่อนด้วยหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหนุ่มๆตอนนี้เริ่มมีทัวร์คอนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้ว่าหนุ่มๆก็เพิ่งมาไทยเมื่อเดือนที่แล้วด้วยแต่ส่วนตัวคือไม่ได้ไปด้วยความที่แบบติดภารกิจมีงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไปก็บิวตัวเองอยู่ที่บ้านตอนแบบคอนเสิร์ต The Boyz ก็คือ2วันใช่ปะฉันก็ฟัง The Boyz แบบโอ้โหโหม The Boyz แบบทั้ง fancam บ้างละ MV บ้างละคือเธออยากดูแต่ไม่มีโอกาสได้ไปก็คือแบบม่วนอยู่คนเดียวก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยแต่รอบหน้าถ้าหนุ่มมามีโอกาสไปจริงแม่จะแบบพยายามเคลียร์ทุกอย่างแล้วแบบไม่พลาดแน่นอนมาพูดถึง Timeless ก่อนบอกว่า Timeless ก็คือเป็นการแบบเพลงแบบ feel good มากๆแต่สิ่งเดียวที่รู้สึกแบบขาดอย่างเดียวของ MV เพลงนี้คืออะไรปะขาดเอริกรู้สึกว่าถ้าเอริกอยู่เพลงนี้ด้วยนะ feel full มาเต็มแน่รู้สึกว่าเพลงนี้คือถ้าอยู่ครบทุกคนมันจะเป็นอะไรที่แบบดีงามมากแต่คือหนุ่มๆมาแค่นี้คือก็ดีแล้วเธอเป็นอีกเพลงหนึ่งถ้าใครอยากพักเบรกกับ The Boyz ที่แบบว่ารู้สึกฟังเพลงหนักๆเต้นเยอะแล้วใช่ปะอยากผ่อนคลายพักผ่อน Timeless เป็นเพลงหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ได้คุณจะหาความแบบผ่อนคลาย relax จากเพลงนี้ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นก็ฝาก The Boyz เพลง Timeless ด้วยเข้า YouTube search เพลง Timeless ไม่พอเรามารอลุ้นกับสัปดาห์หน้าที่เป็นเพลงโปรโมทหลักด้วยว่าเพลงโปรโมทหลักจะเป็นยังไงเพราะตอนนี้นะวันที่ reaction เนี่ย teaser ที่เป็นแบบว่าเวอร์ชันเพลงหลักยังไม่ออกเธอออกมาแต่แบบภาพโปรโมทต่างๆแต่ภาพ teaser ภาพโปรโมทต่างๆรอบเนี้ยแอบคิดถึงเพลง TWILIGHT เบาๆนะเพราะว่าภาพสีต่างๆที่เอามาใช้มันมีความแบบ ฟ้าฟ้าเขียวๆแบบเลื่อมๆเหมือนแบบตอนแบบภาพ teaser รอบที่แล้วของ TWILIGHT เลยแต่ยังไงก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นพร้อมกันสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เลยมาต่อวงที่2 generation ก็คือวง WEi จ้า WEi มารอบนี้กับเพลงเดบิวต์ญี่ปุ่นครั้งแรกเลยบอกว่าหนุ่มๆ WEi เป็นวงหนึ่งที่ตามอย่างจริงจังอีกวงหนึ่งเลยแล้วจะบอกว่า WEi เนี้ยก็จะมีคอนเสิร์ตที่ประเทศไทยเหมือนกันเธอแต่รอบนี้เราไม่พลาดไปตอน The Boyz เพราะว่าเราสามารถเคลียร์งานเราได้มีโอกาส book วันเรียบร้อยแล้วว่าจะไปแน่นอนจ้างานต่างๆไม่สามารถแบบว่าหยุดรั้งฉันได้เพราะว่าฉัน book วันไปก่อนแล้วเธอลาไปเรียบร้อยแล้วเรื่องงานต่างๆไม่พลาดแน่รอบนี้เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวดู MV Debut ครั้งแรกญี่ปุ่นกับน้อง WEi กันเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยมาแบบเลย summer เห็น teaser ก็คือบอกว่าเป็น summer แน่นอนเพราะดูจาก teaser แล้วบอกว่าโอ้ยภาพ teaser หล่อมากบอกเลยภาพ teaser หล่อมาก ตรงทาง เมื่อกี้ถูหน้าจอเพราะว่าหน้าจอแบบว่ามีแบบว่ารอยคราบฝุ่นเฉยๆนะทุกคน จริงๆอยากแอบแกล้ง เปิดมากับ summer เท่ๆเลยเหรอ แล้วทะเลเมื่อกี้ไปอยู่ไหน จุดตอนน่ารัก โดฮันก็ดี อ๋อ น่าจะ พักความเท่ๆแล้วเดี๋ยวไป summer นี่ไง โอ้ยอยากให้เพลงนี้เล่นในคอนเสิร์ตด้วยอ่ะ แอบคิดถึงเพลง Bye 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 เบาๆเหมือนกันนะ พี่เดย์ก็คือบอกว่าจะไม่หยุดความแบบนี้เลยนะ ความเท่เลยนะ ก็คือพี่เขาคงคอนเซ็ปต์คือเท่เสมอไปซอกวาดีมาก ซอกวาคือน้อง คือ feel มักเน่ปลอมเพราะน้องน่ารักมาก ดูสิมักเน่หลักคุณซอฉัน ตัวใหญ่ขึ้นเอามาก แต่ทะเลนี้เราไม่แน่ใจ location ว่าเป็นประเทศญี่ปุ่นหรือเปล่าหรือว่าเป็นทะเลที่เกาหลีอ่ะ ปรากฏ CG จ้ะ โอ้ เอาดีๆซอกวา โหน จริงๆบางครั้งซอกวาเขาจะมีความแบบ charisma แบบเท่ๆอ่ะพี่โอฮาดีมาก ยงฮานอ่ะรอยยิ้มเขาแบบเสน่ห์นะ ยะ
空を飛ぶような気分共に感じたい。
โอ้ คือถ้าอินี่บ้ากินแบบว่าพวกแบบค็อกเทลอย่างเงี้ยเหรอหรือว่ายื่นมือให้เราเอ๊ะเดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ โอ้ยถ้ารอบหน้ามาขอแบบสดใสอีกได้ปะทุกคนจบแล้วก็ WEi เมื่อกี้คือจบแบบติ๊บจบแล้วอะไรอย่างงี้จะบอกว่า Summer ซัมใจญี่ปุ่นคือต้องแบบต้องมาแล้วนะแฟนคลับญี่ปุ่นเห็นเพลงนี้ชี้ว่าอะไรปะฉันว่าต้องตกฉันว่าเคลิ้มฉันว่าแบบหลงแน่ๆเพราะว่าไม่มีที่ติของวีเพลงนี้อีกแล้วบอกเลยว่า Summer รอบนี้มา Summer ที่แบบฟังสบายจริงๆเพลงนี้เป็นเพลงนึงที่มีความสดใสแล้วเป็น Summer ที่ฟังง่ายๆแบบว่าคิดว่าถ้าใครชอบเพลง Summer สดใสฟังง่ายๆแล้วก็มีความแบบป๊อปๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนี่เธอ WEi เพลง Maldives ดีมากคือเมื่อกี้ฟังแบบโอ้โห มันแบบมีความระบุนแบบเบาๆเหมือนกันนะและอย่างหนึ่งที่ทำให้ MV เนี้ยเพิ่มดีกรีความสดใสความระบุนเข้าไปอีกคืออะไรปะหนุ่มๆ WEi ทุกคนรอบนี้คือแบบน่ารักก็บอกว่ารอบนี้ที่เดบิวต์ญี่ปุ่นต่างๆคอนเซ็ปต์ต่างคือดีคือเห็นแล้วปุ๊บแบบหลงคือแบบเธออยากให้ฟังเลยเข้า YouTube search WEi เพลงเดบิวต์ญี่ปุ่นใน Channel Japan Official ของ WEi แนะนำเลยเพลงนี้บอกเลยว่าเธอต้องฟังมีความน่ารักมากเดี๋ยวแม่จะไปงานคอนหนูใช่ปะแม่ก็คิดว่าอยากให้เพลงนี้อยู่ในงานคอนด้วยแต่คิดว่าอาจจะไม่มีเพราะว่าในใจคิดว่าน่าจะแบบโปรโมทแต่เพลงเกาหลีแน่นอนอะไรอย่างงี้แต่ใจแม่ก็อยากดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉันก็เดี๋ยวก็รอลุ้นไปด้วยกันเธอแล้วฉันก็ฝากอัลบั้มเดบิวต์ญี่ปุ่นครั้งแรกของน้อง WEi ด้วยบอกว่าทั้ง3อัลบั้มสวยมากๆคือภาพน่าเก็บสะสมมากถ้าใครแฟนๆคลับอะไรเงี้ยก็ฝากอัลบั้มเพลงใหม่นี้ด้วยแบบว่าอ้อมอกอ้อมใจแน่นอนเพราะฉันก็เพลง Reaction อันนี้ถึง2เพลงบอกว่า Summer ซัมใจเป็น Summer แบบ relax ผ่อนคลายทั้ง2เพลงเลยทั้ง Timeless ทั้ง Maldives บอกว่าทั้ง2เพลงเป็นอะไรที่แบบว่าคุ้มค่าแก่การฟังมากๆถ้าใครแฟนคลับทั้ง The Boyz และแฟนคลับทั้ง WEi บอกว่าทั้ง2เพลงนี้ถ้าใครฟังคือแบบไม่มีความเต้นหนักไม่มีความแบบโอ้โหปัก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 ตื่นตื่นมีแต่ความฟังสบายเคลิ้ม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 ฉันก็จะเคลิ้มตามแล้วฉันก็ฝากทั้ง2เพลงเลยทั้ง Timeless ของ The Boyz แล้วก็ WEi แต่เพลง Maldives บอกทั้ง2เพลงดีงามมากและไม่ใช่แค่นั้นอาทิตย์หน้าเราติดตามเพลง The Boyz เพลงโปรโมทด้วยว่า MV ออกมาแล้วนะแล้วก็ไม่ใช่แค่ The Boyz ต้นเดือนหน้ากับ WEi ทัวร์ด้วยว่าจะมาแบบไหนเปิดตัวกับเมืองไทยครั้งแรกมันต้องปังแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เรามา support ทาง The Boyz และ WEi ไปด้วยกันเธอสำหรับนี้ขอบคุณมากที่ตามชมช่องเราเธอเราคลิปหน้าจะในท่านเพลงอะไรหรือพายเพลงนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะดีค่ะบ๊ายบาย
果てまで。